โอ้โหแม่มันถีบหนูโอ้โห ถีบ เล่นสจุกเลยอ่ะเรียกอักปากอ่ะเรียกอักปากเลย ไปละสนะ อาวุธที่ โอ้โหนี่เฮียนี่ก็ถีบเฮ้ ฟ้องแม่แน่เฮียไปละ เข้าป่าแล้วกัน เจอหลอกไปดินี่แหละของแท้น่ะเข้ามาคาเทสโกย แพ้ เอาละหมดแล้วสินะ วิชาลับ ต้นขาของเจ้าน่ะส่งมาอุ้ย ไปดีกว่า ก็ไม่ได้เก่งโอ้ จ๋าครับจ๋า
The healing may be.
จ๋าหมอ นี่มัน เก่งแน่ มาโอ้โหเต็มกระบาล
You shall be healed!
มันจบแล้วอนาคินข่ายในวงน่ะข้าไม่มีทางตายแล้ว ก็เข้ามาสิ
I'm only sorry it didn't hurt more.
เอาละ ข้าเจอตัวเจ้าแล้วท่านจอมยุทธ ท่านคือผู้ใดกันหรือทำไมน่ะเอ๊ะ แม่นางไซงั้นแหละ
Come on, team, back me up!
ถุยถุยอะไร โอ้โห เดี๋ยว ทำไมกูพูดถุยวะ ปั๊มยาก่อนเมื่อกี้
Big for the top Tsuchimikado.
สมาธิเฮียอะไรอ่ะอยู่ดีก็ถุยจริง สมองสั่งการผิดหรือไงกันนะข้านี่ เฮีย เหมาะก็ให้เหมาะให้ หายตัว อ้าว ไหนวะ เอานี่ เอาอยู่นู่นหามเอ้ย โอ้โหเลยอีกมันยากเย็นเนี่ย โอ้ย มันยาก
Come out, come out, wherever you are!
จังวะ ตั้งแต่ถุยแล้ว
The healing may begin.
มันไม่เป็นใจ หาอะไรสักอย่างเอา เยี่ยม แล้วเขาก็จากเราไป <laughs> หารักเอานี่ไง ยินดีที่เจ้ายังไม่ทิ้งข้านะแม่นาง ว้าวไม่โดน ตามมาสิ เอ๊ะไม่ตามว่ะ เฮ้ เอาละอยู่ข้างในสินะแม่สาวน้อย ตีตูด ตีตูด ถีบ หมอ เอาละติดแกอะไรทีเนี้ย เอาติดแกแล้วลูก
Shame. I thought you'd be more interesting.
โอเค
It's like I said, good things always happen to geniuses.
แต่ว่าเจ้าของตีนยังไม่ตายนะ อยู่ไหนวะ เจ้าของของตีนน่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ดูน่ากลัว
Will shortly begin to spread.
บ็อกซ์ไม่โดน เอาละสอยที่แข้ง ไม่ลงฟาดเข้าไปก็มาสิ เก่งแน่ อยากยิน มันยากเชี่ยอะไรนักหนา
Come out, come out, wherever you are!
โอ้ย ยิงก็ไม่ลง ไม่โดน เข้ามาสิ โอ้ย เข้ามาสิ พี่อะเล็งที่ขาอีกแล้ว เอามา ตีหน้าแข้งยู่เลยมึงเข้ามา โอ้โห กูยิงโดนได้ไงวะ
Nice and sturdy. How reassuring.
Come on มาแน่อะ โอ้ ไม่มา ของแท้ อ้าว เสียกมา เอ้า โอ้ มันหลอกนี่ เอ้า เอาหลบได้ อุ้ย มึงก็หลบได้เลย เฮ้ย อ่ะ เก่งแน่ มา โอ้โห เต็มกระบาล
You shall be healed!
มันจบแล้วอนาคิน ข่ายในวงน่ะข้าไม่มีทางตายแล้ว ก็เข้ามาสิ
I'm only sorry it didn't hurt more.
เราได้ประสบการณ์แล้วว่า ต่อให้มึงอยู่ในวงมึงก็ตาย เย้กูพูดยังไม่ขาดคำแม่งแตกเลย ไหนวะ ฉันกลับมาเอาเกาะทองฉันแล้วนะ เจ้าอยู่ที่ไหนหรือ อานาคิน อ้าว ที่เดิม เพิ่มเติมคือที่เดิม พูดทำไม ส่งเกาะทองมาซะ ก่อนที่เจ้าจะตายละ อุ๊ย
Come out, come out, wherever you are!
ไปละซะนะ เฮ้ย มัน ตายนี่มัน ตายยากกระจัง วะ
Nice and sturdy.
ฮึ
How reassuring.
แล้วก็หาย ส่งกอทองมาซะแม่สาวน้อย ก่อนเจ้าจะตายน่ะ เจ้าเกิดมาได้แล้วนะ เกิดไม่ได้แล้วนะ ก็เขา โอ้โหมันเล่นแข้งโอ้ วิชาลับกันเลย
The healing may begin. You shall be healed!
ตายซะ มันจบแล้วอนาคิน ตาย หาย ตายยากจังวะ สงสัยว่าจะแตกกองแน่นอนตรงนี้ตายยากแบบนี้ โอ้โห ไปละซะนะโอ้ย เพื่อกอดทอง
Nice and sturdy.
ยากะที่เบิด
How reassuring.
3ยาก็จะไม่มีแล้วนะ โอ้โหเล่นดักกูโอ้ อ้าว โอ้ยสกิป อยากไปแล้วอยากไปแล้ว โอ้ยน่ากลัว
Nice and sturdy.
แข็ง
How reassuring.
นี่ทีนะเขาเรียกว่าของแท้แหละ ทำไมมันกินยากวะตัวเหี้ยนี่ โอ้โห โอ้ยก่อกูไปอีกแล้ว ยาก็ไม่มี ก็เข้ามา บินตามมาสิ
Come out, come out, wherever you are!
โอ้บังไข่ อีกแล้วไปแล้วนะ ยาก็ไม่มี ชีวิตนี้
Nice and sturdy. How reassuring.
ของแท้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ของแท้นะ
Good as new.
The shadow will shortly begin to spread.
มึงยังมีตังค์ซื้อยาด้วยเหรอวะ กูไม่มี
Fit for the top Tsuchimikado.
เอาละ พลิกเกม เอาเก็บไปได้ ของเต็ม
The healing may begin. You shall be healed!
เอาละ พลิกเกมตาเนี้ย
The shadow thickens.
นะ อย่าทิ้งฉันไปได้ไหมเธอ หายจริงหายเลยอะ หายตัวแล้วเลย เงินก็ไม่มี โอ้โหแม่มันถีบหนูโอ้โห ถีบ เล่นสจุกเลยอ่ะเรียกอักปากอ่ะเรียกอักปากคืออะไร ไปละซะนะโอ้โห แม่งไปเรื่อยอย่างนี้เลย
Nice and sturdy. How reassuring.
โอ้โห มันถีบยอดอกหนูเลยอ่ะ แต่มันยังตามมาโดยเป็นใจมากเลยนะ ใจละมึงอ่ะ แต่เถียวใหญ่ อ้าวมึงรีบพุ่งมาทำไมล่ะ
Even non-geniuses know that won't work.
มันยากเย็นจังวะ
Nice and sturdy.
หรือว่าเรากลัวเกินไปวะ
How reassuring.
มันบล็อกฟ้าเราสักครั้งไหมวะ หรือเรากลัววะ ไม่รู้
Good as new.
เอ๊ะใครล่ะ พี่ยักษ์เลย สวัสดีครับสุดหล่อ ปูนอ่ะพร้อมก่อนแล้วนะ เอ้า
The healing may begin.
พี่พิษ โอ้โห เยี่ยม
Onmyojis need healing too.
เยี่ยมจริงๆ อาวุธที่ โอ้โหนี่เฮียนี่ก็ถีบเฮ้ย กูฟ้องแม่แน่เฮียกูไปละ โอ้โห รุนแรงจริงวะ โอ้ ใครอะ
You shall be healed!
โอ้โห โอ้ ลงเก่ง ปะวะ
Nice to be the one being healed for once.
เฮ้ย เออ มาได้แดกกูอุ้ยอุ้ยแม่นจังวะ แม่นเฮียเฮียเลย พี่หายนี่ ไหนล่ะมันอยู่ไหนล่ะ
Definitely out.
ไม่ได้แดกก็หรอกกูไปละ อาจจะคิดเองก็ได้ เขาอาจจะไม่ได้แม่น แค่ฟุกเนี่ย ได้โซฟรีก็สบายใจแล้ว ยาครบ ปูนพร้อมก่อแล้วสุดหล่อพร้อมยังทำไมติดพูดคำนี้วะ เอาละ โอ้ มันน่ากลัวอย่างว่าไอ้ตัวนั่นน่ะไอ้ยักษ์อะไอ้ยักษ์อะ ลงมา มึงตายแน่มึงตายแน่ บังใคร ไปละ อุ้ย ก็รู้อยู่หรอกว่าสวยแต่ไม่ต้องตาม <laughs> ก็รู้อยู่ ไม่ต้องตามหนูขนาดนั้นก็ได้นะฮะ หนูก็สวยสวยมากแหละ เข้าป่าแล้วกัน เจอหลอกไปดิ นี่แหละของแท้น่ะ เข้ามาคาเทสโกย แพ้ เฮ้ย มันเป็นยังไงฮึ
Spread.
พูด ไม่ขาดคำก็จะตายแล้วกู เอาละหมดแล้วสินะ วิชาลับ ต้นขาของเจ้าน่ะ ส่งมาอุ้ย ไปดีกว่า ก็ไม่ได้เก่งโอ้ จ๋าครับจ๋า
The healing may begin.
จ๋าหมอ นี่มัน มือปืน
The next one kills.
มือปืนมีนายครับจ๋าแม่งของแท้ แม่งคมจริงมันคมอะไรนักหนาวะไอ้เหี้ยลบเกมทิ้งได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยคมชิบหาย
Shadow spreads.
ขอดูหน่อยเถอะว่า ความแม่นระดับนี้อ่ะ โอ้โห
Run before my next shot.
เน้น เน้นเน้นเน้น หรือว่าแค่แม่นจริงวะหรือมันแม่นจริงวะทำไมมัน
My duty calls.
อุ้ย
It is time.
แม่นยังขนาดนั้น ลูกพี่
You're more valuable dead.
โอ้ ของแท้นี่ทีนะของแท้น่ะ สเมิร์ฟเหรอ โอ้โห
The only good death is a quick one.
ไม่ได้สู้สเมิร์ฟสินะสงสัยไอ้หมอนี่น่าจะ 4,000 5,000 ของแท้ เอาละ เล็งแบบนี้ไม่แตกหนึ่ง What เอ๊ะ เขาฟุกเหรอเฮ้ย เอ๊ะ
Run before my next shot.
ฮะ เอ๊ะ อะไรกันนะ มันยิงเราต้อง 2,000 เลยนะ แต่มึงให้พวกนี้ยิงไม่เห็นจะคมเลยวะ
The shadow will shortly begin to spread.
เฮ้ย
I am under siege!
โอ้โหโดน เฮ้ย โอ้โหสะบัด ของแท้อุ้ย
Consider this your only warning.
เข้าอีกเม็ด โอ้โห อีกฝั่งหนึ่งคิดในใจไอ้เหี้ยนี่ก็แม่นชิบหาย
The shadow thickens.
โอ้โห ลากผมคม โอ้โหสตัน
Consider this your only warning.
โอ้ ไปไม่เป็นแล้วครับดอกนี้ล่ะ โอ้โห เก่งเว่อร์เวอร์ อะไรจะขนาดนั้น ยิงลมคมกริบ อะไร โอ้ เก่งเกินเฮ้ย เบี่ยงลบเกมทิ้งเลยว่ะเฮียเก่งขนาดนี้นะ ปึ๊บหลบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเล่นเข่าโอ้โหโอ้โหสอยข้างล่างโอ้โหตาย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  โอ้โหนี่มันเสมอชัดๆ ของแท้เหี้ย